เราจะพาไปดูอารยธรรมจากการลอยกระทงที่ ที่อะไรวะที่ว่า
มีคนทิ้งร้อง
นี่ฮะ นี่คือเศษซากของต้นกล้วยที่กล้วยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากน้ำทะเลไม่ได้ฮะนี่ฮะดอกมงดอกไม้ เอาแบบชัดเจนนะซูมชัดไหมเนี่ย นี่ ที่จริงมันสวยงามนะแต่ว่ามันไม่ควรที่มันจะมาอยู่ในทะเลอย่างนี้ เราก็จะเห็นพวก เศษซากของอารยธรรมวัฒนประเพณีไทยของเรานะ อุ้ย อันนี้น่ากลัวนะดู มีตะปูด้วยฮะ ถ้าเด็กๆมาเล่นแล้วเดินไปเหยียบก็ ถือว่า <laughs> ย่อยยับนะอันนี้เราต้องเก็บนะ เก็บเก็บก่อน
ตายไงน้ำทะเลมันเค็ม
อ๋อน้ำทะเลมันกัดก่อนได้ใช่ไหม ไม่มีใครมาเก็บด้วยฮะ แล้วก็ลอยลอยกันอย่างเดียว เดินดีๆระวังตะปูนะตะปูนะ โอ้โห นี่ของอยู่ท่ามกลางเอาเอาไปใกล้ๆหน่อย ให้เห็นมุมกว้างเลยว่านี่คืออาณาจักร อาณาจักรกระทงนะ เรามาดูสัตว์น้ำ ที่วันนี้เราจะเจอนี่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  ตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม เขาเรียกว่าจักจั่นทะเลนะครับ สามารถเอาไปทอดกินได้แบบเขาเรียกว่าชุบแป้งทอดกินได้เลย เจอแล้วเจอแล้ว เราจะหาหอยเสียบให้ดู นี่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  สดสดครับมีหอยเสียบครับ อันนี้เอาไปดองน้ำปลารอปากหน้ากินกับข้าวได้เลยฮะ นี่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  โอ้โหเป็นไง เราสามารถทำคลิปแบบหากินได้ด้วย นอกจาก หาก่อนหาก่อน หมดแล้วหมดแล้ว หาไม่เจอแล้ว นี่ฮะเจออีกแล้ว ตัวที่สองครับ ถ้าใครไม่มีอะไรกินแนะนำให้มาขุดหอยเสียบอย่างนี้นะนี่ฮะตายไม่ตัวนี้ตายแล้ว นี่เจออีกแล้ว สามตัวฮะ แล้วก็จะ เราก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ